สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยู่กับผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าเรื่อง สนุกสนุกให้กับ พี่น้องได้ รับชมกันนะครับ ผมก็เรื่องของเรื่องนะครับ ก็มีคนอีสานนะครับ คนอีสานครอบครัวหนึ่งนะครับ ผมก็มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับผม ก็มีอาชีพหาของป่านะครับ หาของป่าขายอยู่ที่บ้านนะครับ ฝั่งภาคอีสานนะครับผม ก็มีพี่ชายคนหนึ่งนะครับ และก็ตัวเขาเองก็เป็นคนกลางนะครับ และก็ มีน้องสาวคนหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ทำอาชีพหาของป่าหาเห็ด จำพวกหาเห็ดหา อะไรต่างๆในป่านะครับที่พบเจอนะครับ เพื่อเอามา ประทังชีวิตด้วย และก็ถ้าเหลือ จากกินจากใช้แล้วก็จะได้นำไปขายนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเรื่องของเรื่อง คนกลางนะครับ คนกลางก็อยากจะเป็นทหารนะครับผมอยากจะเป็นทหารรับใช้ชาตินะครับคนพี่ก็หาของป่าคนน้องก็ น้องสาวก็ทำนานะครับที่บ้านนะครับผมคนกลางนี่คือแหวกแนวเลยนะครับ อยากจะมาเป็นทหารนะครับ ก็ได้สมความตั้งใจนะครับ ผมก็เดินทางลงมาภาคใต้นะครับผม ก็อาจจะมาเป็นทหารพรานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็มาสมัครนะครับ มาสมัครมาเทสร่างกายมา อะไรต่างๆนะครับ เมื่อผ่านการทดสอบนะครับผมและก็ไปเข้ารับการฝึกนะครับ ก็ผ่านการฝึกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับสถานที่หนึ่งในจังหวัดนราธิวาสนะครับ ลงมาอยู่ในกองร้อยนะครับในพื้นที่หนึ่ง นะครับผมทีนี้นะครับก็มาเจอกับหนุ่มใต้นะครับเรื่องนี้นะครับชื่อว่าเรื่องหนุ่มใต้กับหนุ่มอีสานนะครับผม <laughs> ก็ได้มาเจอหนุ่มใต้นะครับหนุ่มใต้ก็ซึ่งไปปฏิบัติงานอยู่ในที่เดียวกันนะครับผม ปฏิบัติงานอยู่ในที่เดียวกันนะครับ ก็ได้มาพบเจอกันนะครับ ก็ทำงานร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันนะครับ เป็นเวลาประมาณ 3 ปีนะครับก็เป็นคู่บัดดี้กันนะครับผมก็เห็นว่าหนุ่มใต้คนนี้โอ้เขาเป็นคนนิสัยดีนะครับ เป็นคนนิสัยดีก็อีกอย่างหนึ่งก็ โสดด้วยนะครับยังไม่มีคู่ครองยังไม่มีแฟนนะครับผมเสร็จแล้วหนุ่มอีสานคนนี้นะครับ ก็อยากจะตั้งใจนะครับว่าจะติดต่อน้องสาวให้นะครับ ผมก็ติดต่อน้องสาวให้กับเพื่อน นะครับ ที่ว่าเป็นคู่บัดดี้กันนะครับผม ไอ้คู่บัดดี้นี่ก็คือเป็นคนใต้นะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อติดต่อน้องสาวให้แล้วก็พูดคุยตกลงปลงใจกันนะครับ ก็เป็นแฟนก็ อยากจะไปเที่ยวบ้านนะครับ พอถึงล็อกลานะครับก็จัดลาพักอยู่ในวงรอบเดียวกันนะครับอยู่ในล็อกลาเดียวกันนะครับเมื่อถึงวงรอบในการลานะครับก็กลับบ้านนะครับพอกลับบ้านปุ๊บนี่ก็ คนอีสานนะครับก็ได้ชวนหนุ่มใต้คนนี้นะครับซึ่งจะบอกว่าเป็นน้องเขย เป็นน้องเขยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาก็ได้คุยกับน้องสาวของคนอีสานแล้วก็ตกลงปรงใจจะอยู่ด้วยกัน ในทำนองนั้นนะครับเมื่อถึงล็อกลาในการลาพักก็กลับไป ด้วยกันนะครับก็ขึ้นเครื่องกลับไปด้วยกันนะครับ ไปภาคอีสานนะครับเพื่อไป ลาพักไปพักผ่อนก็ไปช่วยครอบครัว หาของป่าหรือทำนาในทำนองนั้นนะครับก็ได้น้องเขยติดไปด้วยนะครับผมซึ่งน้องเขยนี่เป็นคนใต้นะครับก็คนใต้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ได้ไปภาคอีสานนะครับผมก็ได้ไปอยู่นะครับ เสร็จแล้วมาวันหนึ่งนะครับก็ พี่คนโตนะครับพี่ชายคนโต ของเพื่อนคนนี้นะครับก็ อยากจะเข้าไปหาของป่านะครับผมหนุ่มใต้ก็บอกว่าพอดีเลยเขาก็ชอบเดินป่าเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นทหารพรานอยู่ในพื้นที่3จังหวัด เขาเดินป่าอยู่ตลอดนะครับก็ มาเจอกับพี่แฟนนะครับพี่คนหัวปีนะก็ทำอาชีพหาของป่าเช่นเคยนะครับผมก็วันนั้นก็ได้ไปหาของป่ากันไปกัน2คนนะครับจะเรียกว่าน้องเขยกับพี่แฟนก็ว่าได้นะครับผมซึ่งน้องเขยเป็นคนใต้นะครับก็ไปกัน2คนนะครับเข้าไปในป่านะครับก็ลึกไปจากหมู่บ้านประมาณ4กิโลได้นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ก็ ป่านั้นนะครับมันเคยมีประวัติอยู่นะครับเรื่องเสือนะครับเรื่องเสือออกมาอาละวาดเสือกินคนนะครับผมก็พี่ก็ได้เล่าให้กับหนุ่มใต้คนนี้ฟังนะครับว่า จะเดินไปไหนมาไหนนี่คือไปคนเดียวไม่ได้ในป่านี้นะครับซึ่งเคยมีเสือที่ออกอาละวาดกินคนอยู่นะครับผมซึ่งเขาเข้ามาหาของป่าแต่ละรอบนี่ก็มากัน2คน3คนนะครับและก็ต้องคอยระวังนะครับต้องคอยระวังเสือตัวนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสือตัวนี้เข้ามาทำร้ายได้ตอนที่ว่าเข้าไปหาของป่านะครับผมก็ ในทำนองนั้นนะครับก็พูดให้กับเด็กใต้คนนี้ฟังนะครับว่าป่านี้นี่อันตรายมากๆเลยนะครับก็มีเสือกินคนออกมาอาละวาดในทำนองนั้นนะครับก็ เสร็จแล้วก็บังเอิญว่าเดินเข้าไปในป่าลึกแล้วนะครับ ก็บังเอิญว่าหนุ่มใต้ไปเจอนะครับ ไปเจอแลนนะครับ ไปเจอตะกรวดตัวหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วก็พี่เขยก็ พี่แฟนคนนี้ก็เล่าเรื่องเสือไปเรื่อยก็เดินกันไปสองคนนะครับ ก็คุยกันเป็นเรื่องธรรมดาครับคุยกันไปเรื่อยๆครับก็เล่าให้ฟังเรื่องป่าเรื่องอะไรน่ากลัวเล่าให้ฟังเรื่องเสือนะครับ ก็หนุ่มใต้คนนี้ก็บังเอิญไปเจอตะกรวดนะครับ ก็ เสร็จแล้วหนุ่มใต้บอกว่าแล่นแล่นแล่น เสร็จแล้ว ไอ้คนอีสานนะครับก็ตกใจนะครับ ตกใจคือเขากำลังคุยเรื่องเสือกันอยู่พอดีนะครับ คิดว่า คนใต้นี่ไปเจอเสือเขาแล้วไปเจอเสือตัวที่ออกมาอาละวาดแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คนใต้บอกว่าให้แล่นให้แล่นคือในทำนองที่ว่าภาษาอีสานนี่คือแล่นนี่คือวิ่งนะครับ แล่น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 คือวิ่งนะครับ ภาษาอีสานคือ คนพี่นี่คือเข้าใจว่าไปเจอเสือบอกให้วิ่งไอ คนใต้ก็บอกว่าแล่นแล่นก็ กระโดดเลยวิ่งออกไปนะครับเสร็จแล้วไอ้คนอีสานก็ตกใจวิ่งเหมือนกันนะครับ วิ่งเสร็จแล้วคนอีสานนี่คือวิ่งเป็น4 กิโลนะครับ กว่าจะกลับมาถึงบ้านได้นะครับ ก็มานั่งคอยคนใต้อยู่นะครับผม มานั่งคอยคนใต้อยู่ว่าเอ๊ะป่านี้เป็นไงบ้างว่า น้องเขยเป็นไงบ้างไม่รู้เสือกินไปแล้วยังไม่รู้จะรอดจาก ไอ้กรงเล็บเสือไหมเนาะอยู่ในป่าเห็นป่านี้ยังไม่กลับมาเลยในทำนองนั้น แต่ว่าไอ้คนใต้นี่คือไปเจอเลนเขาก็วิ่งเหมือนกันนะครับ วิ่งแต่คือวิ่งไล่จับนะครับผมคือภาษานี่ภาษาใต้นี่ก็แลนเหมือนกันตัวตะกรวดนะครับแต่ภาษาอีสานนี่คือมันแบ่งออกได้สองอย่างเลยนะครับแลนแลนก็คือแลนนะครับแลนก็คือตะกรวดแล้วก็แลน แลนอีกอย่างหนึ่งก็คือวิ่งนะครับ <laughs> แลนอีกอย่างหนึ่งก็คือวิ่งนะครับผม เสร็จแล้วคือด้วยความเข้าใจผิดกันนะครับ เข้าใจผิดกันคือยังไม่ได้ไตร่ตรองคำพูดได้ดี คือกำลังคุยเรื่องเสือกันอยู่พอดีนะครับ พี่น้องเสร็จแล้วคนใต้บอกว่าแล่นแล่นแล่นไอคนอีสานก็เข้าใจว่า คนใต้ไปเจอเสือแล้วบอกไอ้วิ่งในทำนองนั้นเลยเขาก็วิ่งกลับมาถึงบ้านเลยนะครับก็ทิ้งคนใต้ตั้งไว้ในป่านะครับ ไอ้คนใต้ก็วิ่งเหมือนกันวิ่งหาเลนนะครับ วิ่งไปจับเลนนะครับ ก็ ไอ้คนใต้ก็วิ่งไปก็หันดูเอ๊ะไหน ไหนพี่แฟนหายไปไหนแล้วไม่มาช่วยจับเลยไม่มาช่วยแต่ที่จริงนี่นุ่น พี่เขยนุ่นคือวิ่งกลับบ้านแล้วนะครับ ตกใจนึกว่าไปเจอเสืออันนี้ก็วิ่งจับเลนอยู่คนเดียวนะครับ ก็ กว่าจะได้ออกจากป่านะครับ ก็ได้เลนมา2ตัวนะครับ ผมเสร็จแล้วก็ได้เห็ดมาด้วยถุงหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็เดินกลับมาคนเดียวเดินหาคนอีสานเดินหาพี่เขยนะครับ ในป่าเดินตะโกนแล้วตะโกนเล่าก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ไม่รู้ไปไหน <laughs> เสร็จแล้วก็ทีนี้คนใต้ก็เดินออกจากป่านะครับ เดินกลับมานะครับ ก็กลับมาบ้านมาถึงเห็นพี่เขยนั่งอยู่ไอพี่เขยก็เห็นน้องเขยกลับมาปลอดภัยก็ดีใจดีอกดีใจ โอ้ยพี่คิดว่าน้องโดนเสือกัดเสือกินไปแล้ว โอ้ย พี่ก็เลย พี่เป็นห่วงแย่เลยในทำนองนั้นนะครับไอ้คนใต้บอกว่า เอ้าพี่มาถึงตอนไหนอ่ะวิ่งหนีผมไอ้ วิ่งทิ้งผมไปไหนวิ่งทิ้งผมทำไม ทิ้งผมไว้ในป่าทำไมคือด้วยความเข้าใจผิดกันนะครับพี่น้อง ว่า คิดว่าคนอีสานคิดว่าคนใต้เจอเสือบอกไอ้วิ่ง แต่คนใต้นี่คือเจอแลนนะครับ ก็วิ่งเข้าหาตอนที่คนใต้กระโดดวิ่งนี่ไอ้คนอีสานก็ตกใจก็วิ่งด้วย <laughs> ก็วิ่งด้วยแต่คนอีสานก็คือวิ่งกลับบ้านในคนใต้นี่คือวิ่งจับแลน ทีนี้คือไม่เข้าใจกันไอ้น้องก็วิ่งจับแลนมาได้2ตัวแล้วก็หาของป่าไปด้วยก็ได้เห็ดมานะครับ ก็ได้เห็ดมาถุงหนึ่งกับแลน2ตัวไอ้คนอีสานก็มานั่งคอยอยู่ที่บ้านโอ้พอเห็นน้องเขยกลับมานี่โอ้ดีหกดีใจนะครับ ปลอดภัยไม่เป็นไรนะครับ ก็มาถามว่าเอ้าแล้วทิ้งผมตั้งไว้ทำไมในป่า พี่กลับมาถึงตอนไหนแล้วไอ้คนใต้ไอ้คนอีสานก็บอกว่า เอ้าแล้ว ไม่ได้เจอเสือเหรอเจอเสือเห็นไหมตัวใหญ่ไหมในทำนองนั้นนะครับยังเข้าใจผิดไอ้คนใต้ก็งงว่าเอ๊ะเสือที่ไหนเราไม่เห็นเสือเลยเราเห็นแต่แลน <laughs> เราเห็นแต่แลนเราก็เลยวิ่งจับแลน กว่าจะพูดกันรู้เรื่องนะครับพี่น้อง เนี่ยคือภาษาของคนนะครับ ก็คุยไปคุยมาอ๋อมันเข้าใจผิดอันนี้เจอแลนไล่จับแลนไอ้นู้นบอกว่าแลนเขาก็เลยวิ่งคิดว่าเจอเสือ <laughs> ในทำนองนั้นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าผมบอกให้พี่จับแลนไม่ใช่พี่แลนกลับบ้าน ในทำนองนั้น <laughs> นะครับ <laughs> เสร็จแล้วนี่คือ คำพูดนะครับคำพูดนี่ต่างภาคต่างภาคต่างภาษากันนะครับผมพูดอะไรกันนี่คือต้องอย่ารีบด่วนสรุปนะครับ ต้องทำความเข้าใจ กับคำพูดที่ว่าเราพูดไปก่อนนะครับ นะครับผมก็เรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ ก็สอนให้รู้ว่านะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปในคำพูดที่เรายังไม่กลั่นกรองนะครับผมเดี๋ยวจะตีความหมายกลายเป็นความหมายอื่นนะครับผมซึ่งนำมาสู่ความไม่เข้าใจกันนะครับ นี่คือเป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าของคนใต้กับคนอีสานนะครับผมก็เรื่องเล่าสนุกสนุกนะครับผมก็เอามาถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันนะครับผมก็โอเคนะครับมีเรื่องเล่าดีๆเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากพี่น้องติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ